โอ้กบมาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวน้องน้องเล่นนะว่าได้ยินเสียงไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับตีแชมป์ออโต้คาร์นะครับ ผมขวัญแล้วก็เพื่อนบันนะครับผม วันนี้ครับผม วัยรุ่นสองเกียร์ หรือว่า เกินจากวัยรุ่นก็คือ
พอเท้าไหม พอเท้าสองเกียร์ พอเท้าผมก็ยังขับตัวนี้เลยอยู่
<laughs> กัส
จริงครับพอเท้าผมก็ยังขับตัวนี้วีโก้โฟ
<laughs> อ่า
สี่ประตูเกียร์ธรรมดานะซึ่งเกียร์ยังเป็นเกียร์มืออยู่
ครับ
ยังไม่เป็นไฟฟ้าพอเท้าผมก็ขับตัวนี้เลย
ครับ อ่า
แล้วก็อยู่มาจนยาวอมตะแกก็ไม่คิดที่เปลี่ยนเลยนะไม่คิดที่เปลี่ยนรุ่นไหนไม่ว่าตัวไม่ที่เป็นรีโวออกมาเป็นเรื่องแกก็ยังใช้ตัวนี้แหละ
<laughs> ได้เร่งตัวนี้ได้เร่ง
วิ่งไปประมาณ600,000 กว่าโลเลย
<laughs>
600,000 กว่าโล7เกือบ700,000 โลก็ยังไม่มีปัญหาเลยนะ
ครับ ก็ช่วงนั้นช่วงที่ว่าเร็วเร็วก็ถือว่ายอดค่ายถล่มทลายนะ
ทนจริงๆ ลานเหมือนกันนะครับ
ยอดค่ายถล่มทลายนะ
900,000ว่าในสมัยนั้นก็ต้องไม่ธรรมดาตอนได้ครับตัวนี้จนรถกลับมาเลื่อย300,000
อ่า
กว่าบาทนะครับ
ครับ
300,000 กว่าบาทตีให้ต่ำวันนี้ก็คงจะยากแล้วเรื่องราคาเพราะว่าคำว่า สี่ประตูออโต้ครอบครัวได้
อืม
เข้าส่วนได้ ลุยได้ซึ่งบริการเนี้ยมันข้อดีก็คือเราได้
เก็บรายละเอียด
ทำการ ตกแต่งล้อได้มาแล้วกัน
อ่า
นะให้มันรวมสมัยนิดนึง
ครับ
แล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับผม
ก็รถปี05ก็ตก10เกียร์18ไหม18ปีนะ
บน 18 ปีเลย
นี่
นะ
2023ก็รถ
ไม่
คันนี้เดิมๆนะครับ สวยครับ
อายุก็ไม่น้อยแต่การใช้งานยังอยู่ได้จนถึงวันนี้ซึ่งผมมองไปว่าน่าจะอยู่ยาวน่าจะอยู่ยาวขนาดว่า
อ่า ใช่
D4D ตัว D4D นะตัวเก่าอะ
ก็ครับ
ก็ยังต้องห้ามาไว้กันต้องยังห้ามาเก็บกันไว้แต่นู่นมันจะราคาจะไปอยู่ที่200,000
ครับ อ่า
กว่าบาท
อ่าครับ
ตัวนี้300,000ว่าแต่ตัวเนี้ย กรุงเทพกรุงหน้า ลงใต้ไปควายฮัดยงฮัดได้เครื่องยนต์ก็ไม่มีปัญหากันเลยเลยเครื่องยนต์ก่อนเลยกันนี่ข้อเด็ดเครื่องยนต์เลย
ไปได้ทุกพื้นที่ครับ
ว่ามันทนจริงๆกับเครื่องยนต์ตัวนี้3,000
สตาร์ทนะ
เอาเลยครับ นะ
เครื่องเงียบนิ่งๆ
เสียงยังหวานเฉียบอยู่เลย เครื่องก็ทนจริงๆกิโลเลยครับตอนนี้
ตอนนี้เล็กไม่283,000
ฮะ
283,000 กิโล
200,000ว่าแล้วนะคือว่าไม่น้อย โดยสภาพก็คงจะ ตามผมมาเป็นไม่ได้ด้วยห้องเครื่อง ไม่มีตามนี้เลยนะ
เดิมๆหมดเลยครับ สติกเกอร์อะไรอย่างอยู่ครบ
แต่ย้ำว่ามีการเก็บซี่มาแล้วนะรถเก็บซี่ ด้วยอายุเยอะ
เลกเกอร์ได้มันดัง
เลกเกอร์มันด้านไปแล้วกันเนี้ยเราได้ทำการเก็บซี่ทางกัน
ครับ
นะลูกค้า ผมว่าคุ้มนะพอทำเอง ก็จะไม่ได้จบเมื่อกับแกเราทำมา แต่เครื่องยนต์ได้เลยครับ ถ้าเป็นรถตัวอื่นยี่ห้ออื่นที่ไม่ใช่โตโยต้าหรือไม่ใช่รถคันนี้นะ
ครับ
ผมไม่รับประกันเครื่องยนต์นะแต่คันนี้เอาไปเลย6
<laughs>
เดือน
โอ้โห
ผมอ่าน ขนาดว่ารถปีขนาดนี้แล้วผมยัง
18 ปียังหันรับประกันเครื่องนะ
ผมรับประกันเครื่องยนต์6 เดือนเหมือนเดิม
สุดแล้ว
เพราะว่าโตโยต้าผมไม่เคยเห็นพังใส่ผมดี ไม่เคยเห็นเลยนะครับผมใครที่อายุมั่นใจในแบรนด์นี้ได้เลย
<laughs> ครับ อืม
ซึ่งก็หม้อน้ำดีเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนให้เรียบร้อยเลย
เปลี่ยนมาเป็นเล็กแล้วเพราะว่าถ้าเป็นพลาสติกอ่ะ
มีเนียม
มันจะแตะข้อบน
อ่า
ทำให้น้ำมีปัญหา
ครับ
โดยมารถรุ่นนี้แต่ว่าแค่มีปัญหาแค่เจออยู่ก็คือน้ำ รั่ว
ก็เปลี่ยนหม้อน้ำก็คือจบ
นะ ถ้าน้ำรั่วหม้อน้ำเตะท่อน้ำเตะได้แบบนี้ครับซึ่งขับไม่รู้เรื่องก็เรียบร้อยแต่ณตอนนี้ผมมารับประกันทั้ง6
อืม อืม อืม
เดือนเลยเอาแบบนั้นแหละครับ ลงในสัญญาซื้อขายไปเลยนะออรถ เดือนกรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา มกราปีหน้ายังรับประกันอยู่เลย
ครับ
นะ
โอเค
ก็ ซี่
ซี่อาบน้ำให้รอบคัน
อาบน้ำต่างกันใช้คำว่า
แต่ว่า
เราทำซี่ก็คือเท้าแต่รอบเนาะแต่ว่าไม่มีอุบัติเหตุได้เลยนะ
นะ บางๆนะครับ
เวลาดูให้มาดูข้างในเราจะไม่เตะไม่ตรงอะไรกับมันเลยนะครับผมแนะนำลูกค้ากันนิดหนึ่งให้ดูตรงนี้นะครับ รอยถลอกที่การใช้งานผ่านการใช้งานมาในตามเส้า เอนี่ของเราไม่มีปัญหาเลยแล้วก็ดึงเนี่ยเลยนิดนึง นะเป็นอาร์คเป๊ะเลยครับ เดิมๆเลย ถือว่า สมควรเก็บเลยนะครับผมครอบครัวยังวิ่งได้สบายเลยแอร์เย็นเพลงเพราะ ต่อไป
มาด้วยล้อนะครับล้อกับย่างก็ ลุยก็ได้ทางเรียบก็ได้นะครับชุดนี้เหมาะสมก็คือ ไม่ว่าเอาไปลุยนักเอาไปปีนเข้าสูงๆแบบเนี้ยคือไปได้ครับผม ทางเรียบก็วิ่งไม่มีเสียงดังครับก็สภาพก็ยังโอเคอยู่นะ
แม็กลายสวยเลยเข้ากับโตโยต้าวีโก้เช่นไอวีโก้เซประตูเลยนะครับผม
ครับ บันไดก็เป็นของแท้มาจากโรงงานนะ
นี่บันไดเดิมเลยนะแต่เรา
<laughs>
ได้ทำการใช้น้ำยาคัดเพื่อให้มันเข้าสวยงามเหมือนกับของไม่จากโรงงานมันเลยนะครับผม
ให้มัน บันไดยังอยู่สวยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวลูกค้าว่าเปลี่ยนมาไม่ได้เปลี่ยนนะกับของเดิมเลยเรามีน้ำยานะครับเคเต้นมีน้ำยาให้อยู่ฟิล์มกรองแสงดีอยู่
ครับ ครับ
ภายในเดี๋ยวค่อยไปว่ากันด้านข้างคนขับนะถือว่าภายในทะเลจะด้านคนหนังข้างเนี่ย คลิปมาเพราะว่าตัวนี้สีครีมนี่ผมว่าถ้าว่าไม่รักษาคือ
คลือ
โอ้โหสุด
สกปรก
สุดสุดสุด นี่ถ้าว่าโทษกับผมโลเบ้าสองคนเรียบร้อยเละ เละตุ้มเป๊ะ
มีฝั่งคนครับมีบอตำนี้นิดหนึ่งไม่เป็นไรครับนั่น ไปดูสภาพกันเดี๋ยวว่าผ่านการใช้งานมาเป็นปื้อนะภายในข้างล่างห้องโดยสารสัมภาระเลย ที่หนังที่เก็บของ สะดวกสบาย หลังคาเลยเกลียงเกลียงกับ สวยสวยบอเลยยังอยู่ในสภาพ เกือบ 100% นะ สวยมาก
นี่ครับ ซอกประตูอะไรกันอีกนิดนึง ไม่มีเลยนะไม่มีการพ้นได้เลย
สติกเกอร์อะไรอยู่ครับ
ถ้ารถอุบัติเหตุจริงๆอ่ะเราก็ต้องมีการเก็บด้านนงด้านในได้แบบนี้นะครับนี่ซีนไรเดิมหมดเลยก็คือเราจะไม่แตะต้องเลยนี่สำในรอยถลอก ให้เห็นกันเลยนะครับให้เห็นกันเลยทางด้านหน้าด้านหลังก็คือไม่มีเลยรอยถลอกแบบเดิมๆโรงงานเลยนะครับผมแต่ซี่มันด้านมันแค่ด้านเล็กเกอร์
นะ
ก็เลยด้านน้ำ
ครับ
ช่วยทุกจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นคัสซีด้วย คัสซีก็ยัง เดิมๆเลยไม่ได้พ้นไม่ได้ ลงโจตันได้เลยนะครับผมของเดิมเลยเคยที่ห้าอยู่นะผมว่านะราคาเท่าไหร่นะราคา
380,000 บาท
3 แสนจะ300,000เป็นหมื่นบาทนี่เราตั้งอยู่ที่399,000ใช่ไหม
ครับผม
วันนี้ ลดเลย เหลือ380,000 บาทนะครับผม
ทวนครับ
ครับ กวยไทยแนะนำลูกค้า ยาที่ไอ้ล่อมันเข้ม ใส่ได้เลยนะครับผมไฟท้ายใส่ได้เลยถ้าว่ามีการชอบหรือว่ายาได้ไฟท้ายเข้มแท่มไปแล้วแท่มไปแล้ว
แต่นี่มันไฟท้ายแท้เพราะหัวนี่
ไฟท้ายแท้
โอ้โห
เก็บไว้ ทอดเก็บไว้แล้วใส่ไฟท้ายเข้มนะ
ของแท้นะครับ กันชนก็ยังเป็นของแท้อยู่ โอ้ ไลเนอร์ก็ของแท้ ไม่ได้ผ่านการใช้งานนักแต่อย่างใด
ร ถ18 ปี ไลเนอร์ยังคงสภาพนี้แสดงว่าลูกค้าก็คงจะรักรถพอสมควรนะผมว่านะถือว่าโดยการแกว่าก่อนผมซื้อข้าวผมเองอ่ะพอลูกค้าบอก รายงานมาเรื่องปี
ครับ
ไม่ไปเลยขี้คลาน เพราะว่าคงจะไม่สวยคงจะไม่เนียบแล้วคงจะต้องเก็บเยอะแต่พอไปเห็นสภาพตัดสินใจซื้อมาเลยเพราะตัวนี้ขายง่ายด้วยเป็นเกียร์โฟวินด้วยนะครับผม
ใช่ ครับ ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับย่างไรก็ยังอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานอยู่นะครับผม
บันไดก็เข้าเหมือนเดิมนะก็ได้ทำการคัดล้างไว้
ข้างนี้เลย นี่รอยถลอกเดิมๆจาก ผ่านการใช้งานก็ยังมีอยู่นะครับ
โอ้ยขอบคุณ14คนดูรอครับพี่ ขอบคุณมาน้องขอบคุณมาครับน้องอ๋อสุริยาน้องเปลี่ยนได้แล้วก็น้องเอามาเลย
<laughs>
ไฟนี่พร้อมไฟนี่พร้อมเอามาเปลี่ยนได้เลยขอบคุณมาน้อง
นี่นะครับ รถ18 ปีนี่มีตำนี้ผ่านการใช้งานมา เล็กน้อยนะครับ
ถือว่าน้อยมาก
ใช่ครับผม
สภาพนี้ตัว3,000 จี้เรื่อง3,000 จี้มันจะได้ถุงลมมานะครับแล้วก็ได้
ครับ พวงมาลัยสี่ก้าน
พวงมาลัย4ก้านตักเดือง2005จะเป็น2ก้าน
ครับผม
แล้วก็ได้จอมาแล้วติดตั้งเอง
ครับ
แล้วก็กระจกไฟฟ้ารอบคันนะ แล้วก็ระบบเบรกเป็น ABS
ครับ
ก็ 3,000 จี้ตัวต้นสุดของรุ่นแล้วนะตอนนั้นก็คือผม เคยขับตัวนี้ก็คือโคตรล่อแล้วครับ ภายในกันอีกนิดหนึ่ง ก็ระบบลายฟ้ามีนะครับผมกระจกก็ยังใช้งานได้ปกติลายฟ้าแล้วก็กุญแจเขาจะเป็นรีโมทกุญแจรีโมทมีชิป ฟังชิปด้วยนะตัวนี้เราไม่สามารถที่จะว่าเรื่องชิปกุญแจก็เราไม่สามารถที่จะไปปั๊มกับร้านที่ว่าจะทำสมมติเราจะเดินไปทำกุญแจสำรองอันหนึ่ง
ครับ ต้องทำชิปด้วย
ต้องทำชิปด้วยนะครับมันมีชิปไม่ว่ากุญแจสำรองของคุณถ้าคุณไปปั๊มมาโดยแค่ว่าไม่มีชิปอ่ะคุณไม่สามารถสตาร์ทรถติดผมโดนมาแล้ววันนั้นเจอก็ลูกค้ามี2ลูก
ครับ
สตาร์ทปืนกับสตาร์ทไม่ติดก็ไม่ได้เอะใจได้ว่าเป็นเพราะกุญแจนะคิดว่าเป็นเครื่องพังแล้วอะไรมีปัญหาหมดแล้วสุดท้ายตัวว่าลูกค้าน้องบ้านน้องยิบปิดแล้วน้องพี่บอกไปแล้วว่านู่นมันสำรองไอ้นี่มันไอ้ไว้ไขกุญประตูได้แต่ว่าไม่สามารถจะสตาร์ทติดได้
ครับ
ไอ้ข้อดีก็คือมันมีชิปอะครับ แต่ถ้าว่าชิปไม่ทำงานก็คือชิปไม่ นะครับผมนั่นแหละปัญหาแล้วก็ระบบแอร์ระบบ ตัว ทุกอย่าง มีปัญหาใน6 เดือนดูแลให้หมดนะครับผมดูแลให้หมด
ประกันหลังค่าย6 เดือน
หลังประกันการค่าย6 เดือนไม่ใช่ตาแต่เครื่องยนต์นะผมย้ายตากล้องให้ดูผ้าหลังคานิดนึงโอ้โห แรงยับยับเลยนะ แม่งปี 2015 ยังไม่ใช่อยู่แบบนี้เลย นี่ปี 2005 อยู่ปันนี้ ปี 2015 ผมชายเละตุ้มเป๊ะแล้วหลังคาเลยลบเบ้าเอาโอ้นี่เจ้าของรักษาดีจริงๆนะครับผม
ก็ สำหรับคันนี้ก็ ถ้า สมมติว่าซื้อต่อจากมือลูกค้า ก็ อาจจะต้องไปดูแลเรื่องซี่เรื่องรอเรื่องย่างนะแต่ว่าคันนี้คือครบหมดแล้ว
เอาเรายกตัวอย่างเราอาจจะไปพบรถตัวนี้ลูกค้ารายงานมา200,000 กว่าบาท
อ่า
นะ200,000 กว่าบาท
ใช่
ปึ้งใน200,000 กว่าบาทคุณไปซื้อมาจากลูกค้าหรือว่าอาจจะไปประมูลมาเอาไปประมูลแล้วกันผมก็ไปร้านมาบ่อยคุณไปประมูลนะคุณต้องโดนอยู่ประมาณ25 26ถึงกับโทเวทโทภาษีโทนู่โทนี่แกลูกค้าไม่รู้
อ่า ครับ ครับ อ่า
ชาวบ้านไม่ไปเร็วตอนนี้นะเพราะว่าโทเจ็บโทค่าดำเนินการเป็นปัญหาโทภาษีโทโอนภาษีแต่ว่าคาดเกิน2
อืม ครับ
ปีเป็นภาษีนิติกับนิซี่ไอ้นู่นมันจะไม่เมื่อกันแล้วมันจะเบิ้ลซ่อมาแล้ว
ครับ
เอาง่ายๆว่า25เอา
อ่า
ยกตัวอย่างต่ำๆเลยนะ25 250,000 บาท
อืม
เก็บซี่ต่างกัน
เก็บที่อีก30,000
40,000 30,000 40,000 มาบิว
3-4 หมื่นอ่า รอ
รออีก10,000 กว่าบาท
อ่า
แล้วก็มาเก็บภายนอกภายใน
อ่า
ซึ่งก็ทำได้ไม่มันทำได้มันไม่เหมือนโมเราแล้วนะ
อืม
ว่าคุณที่ทำมันเพื่อให้ทุกอย่างมันเดิมแล้วก็สวยอ่ะทำไม่ได้เหมือนโมเต้นแน่นอนคุณอาจจะไปจบอยู่ที่28 29นะ30แต่เนี่ย380,000ห่างกันอยู่ประมาณ80,000กับ
อืม
พร้อมแล้วมีการรับประกันกัน
หลังค่ายให้ด้วย
มีการรับประกันกันก็สำคัญตอนนี้ผมแนะนำทุกคนเลย ยังแนะนำพี่น้องปักพัวเลยว่าเวลาซื้อรถมือสองอ่ะ คำว่าไปซื้อมือต่อมือกับลูกค้าไม่เหมือนซื้อกับเต้นแล้วนะ ไปคุยกับเต้นได้ดีครับไปคุยกับเต้นได้ดีห้าเต้นเทวาได้มาตรฐานตอนนี้สุราษฎร์ธานีก็มีเต้นมาตรฐานเยอะแยะเลยนะแล้วก็เลรถมือสองเช็คเลไม่เช็คได้ทุกอย่าง
ครับ
รับประกันหลังการขายได้หมดเลยคุณไปเจอลูกค้าอาจจะเป็นโมผมนี่แหละเอารถไปขายตามบ้าน
ครับผม
ที่ว่าลูกค้าไม่รู้ แล้วเราก็ไปขายตามบ้านพอลูกค้าบอกว่าไม่เอารถบ้านไม่เอารถเต้นนะน้องบ้าน
อืม
จริงไหม
<laughs>
ท่านเคยโดนไหม
เคย
ไม่เอารถเต้นนะน้องบ้านเอาแล้วกูเปลี่ยนเสื้อแล้วตอนเสื้อเชมออโต้คาโอแล้วก็ทำไม่รู้ไม่ชี้ไปถึงกับผมหน้าลูกค้าโอ้โหรถสวยเดิมจริงๆเลยไม่ใช่รถเต้นกันดีใจขาดไม่สุดท้ายเลยก็โทษผมนี่แหละโทษโมเต้นนี่แหละครับเนี่ยระวังกันนิดนึงเป็นห่วงเลยแหละเรื่องนี้ก็คืออย่าทำแบบนั้นกับเมื่อก่อนผมก็ทำบ่อยแต่ตอนนี้ผมก็ไม่ทำแล้วพอไปถึงก็บอกว่ารถเต้นนี่แหละครับ
<laughs>
ผมมีรับประกันหลังการขาย6 เดือนครับ
ครับผม
ผมดูแลให้ครับแอร์ไม่เย็นข้ามาทำครับเฟืองท้ายเตะเอามาทำครับ ดีว่าคุณไปซื้อ ต่อโลคาแล้วกัน
ก่อน
ต่อ
ก่อนแต่ว่า จะมีรับประกันหลังค่ายเนี่ยก็คือก่อนค่ายเราก็ดูแลให้แล้วนะครับ
คือเราต้องมั่นใจจริงๆ
ไม่ใช่
เราต้องมั่นใจจริงๆ
จนถึงได้มีรับประกันหลังการค่ายนะ
กับ ของผมมันมีรถไอ้นี่นะรถฟ้าค่ายอยู่ในเต็นท์
ครับ
ก็มีรถฟ้าค่ายอยู่โลคามาถึงดูถึงชอบเราก็บอกทุกอย่างว่าพี่ซื้อได้นะแต่มันเป็นรถฟ้าค่าย
อืม
ถูกกว่ารถในเต็นท์ผม
ครับ
40,000
อืม
แต่นั่นแหละมันไม่มีการรับประกันหลังการขายลูกค้าตัดสินใจเอาก็ทุกคนก็คือเขียนกันว่าไม่มีการรับประกันหลังการขายนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าอ้อไปวันเดียวเอ๊ไม่เย็นนึงก็ไม่เลให้เพื่อนเลยไม่ใช้นะก็ดูแลให้แต่ว่ามันก็แบ่งแยกกันไปนิดนึงนะแต่เหมือนกันเนี่ย
ครับ <laughs> ใช่ใช่
คือเราขับมาเองจากกรุงเทพ
ครับ
นะเทศมาแล้วเครื่องยนต์ความร้อนปกติ เราก็เลยมาใช้คำว่ารับประกันหลังการขาย6 เดือน
ครับผม
ด้วยมั่นใจในตัวรถมั่นใจในเครื่องยนต์นะครับช่วงลงช่วงล่างเราก็เช็คมาแล้วเกียร์โฟ ก็ลองแล้วด้วย เป็นคนแกว่าเรื่องโฟนี่คือชอบอยู่แล้วมาถึงก็
หักสุดไม่มีเสียงดังแน่นอน
หักสุดไม่มีเสียงดันไม่มีเป่าขับหลันแน่นอน
ปีนได้ชัวร์
ถ้าว่าเตียเทศนั้นมาเลยชอบเอาปั่นแกควรเนินๆกันเลยนะของชอบเลย
<laughs> เออเดี๋ยวไปเทศกันหน่อยไปเดี๋ยว
เดี๋ยวจะเอารถไอ้วินไป
ก็
standby มาให้เพราะว่ามีรถไอ้ออฟโรดอยู่แล้วเดี๋ยว
<laughs>
ตอนนี้กี่คนดูแล้วครับ
ก็ฝากไปด้วยนะครับวีโก้เซประตูโฟวินเครื่อง3,000ปี05นะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผม
โอ้ 16คนดู จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่
ครับ 3 เส้น
300,000ดาวเป็นหมื่น
ครับ ก็
นะ
ครบเลยครับนี่ ดูแลซี่ได้ให้เรียบร้อยภายนอกภายในเครื่องยนต์ล้อย่างพร้อมรับประกันหลังการขาย ก็
300,000 380,000ดาวเป็นหมื่นจัด300,000ทำสัญญาได้5 ปี
อ่า
ก็น่าจะอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาท
ใช่ครับผม
นะ 7,000 กว่าบาท
7,000 กว่าบาท
5 ปีตอบโจทย์นะครับ 7,000 กว่าบาทรถครอบครัวนะครับผมเซประตูโฟวินผมว่า
อ่า
ร้อยสุดแล้ว
พอได้ พอได้ใช้เลยนี่
จบสุดแล้ว เดี๋ยวพอว่าไปโทษพีรันเนอร์ ขึ้นไม่ได้
ไม่เออ
ก็ไม่จบแล้วไปโทษท้าช่าง ไปตุกปั้ม10
<laughs>
ไล่
เออ
พอพีรันเนอร์
ไม่ร้อนแล้ว
คุยแม่พี่อยู่แล้ว
<laughs>
นะแต่ถ้าแบบนี้ เอาได้เลยแล้วก็เรื่อง ผมชอบเรื่องเกียร์
อืม
ใครไปเกียร์โตโยต้าไม่มีปัญหาจริงๆราคามันเลยแรงมันเลยแข็งอยู่เกียร์อย่างว่านู่นนี่นั่นแต่โตโยต้านี่เก่งเขาเก่งจริงๆยอมรับเลยนะครับผม
อืม
ฝากแล้วก็ฝากครับผมรถสวย
ครับมี โฟวินเซปาตู้ตอนครึ่งนะครับตอนนี้วีโก้มีอยู่2คันนะถ้าใครสนใจอยู่ก็ ลองทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะครับหรือว่ามาห้าพวกเราที่เต้นได้นะครับ
เสียประตูก็ห้าไม่ไงตอนครึ่งก็ให้ไม่หายแต่แกเรามีให้เหลือนะครับผม
ครับ อ่า <laughs>
มาแวะแลกันได้เต้นแชมป์ออโตคาร์อยู่ตรง
ตรงข้ามโฮมโปรนะครับแยกบขสใกล้ๆเซ็นทรัลสุราษฎร์ครับผม
ไม่มีเวลามา
โทรมา
โทรมาเดี๋ยวให้
ทีมงานไปบริการ
ฟัน วิ่งบริการถึงบ้านเลยไปแลกกันไปคุยกันเราพร้อมที่จะพารถไปให้เล่เพราะว่ารถเราอะ
เฮ้ โอเค โอเค
มั่นใจพอไปแถวบ้านอะมันไม่ง่ายนะเราจะมีคนนู่นมาตีคนนี่มาเล่ผมชอบแบบนั้น
<laughs> ทีมงานแถวบ้าน
ทีมงานแถวบ้านมาดูให้ว่ารถด้วยคุณสมบัติรถอยู่บรรพืออะไรแบบนี้เราชอบนะพอเรามั่นใจแต่อย่าข้ออย่างเดียวอย่าเล่นเรื่องราคาครับเพราะว่าถ้าเรื่องราคา
อืม อืม <laughs> คุยกันไม่จบ
3 วันก็ไม่จบผมที่ขาย38เติ้นก็เตียว32ผมว่า37ผมจบแล้วเติ้นก็อย่างเดียว33ผมเที่ยงอยู่มานั้นมั่นใจในตัวรถมั่นใจในราคาแค่เราเล่ทั่วๆมาแล้วนะ โทรมาเราเราพาเราไปเลยแต่ถ้าไปถึงกับน้องน้องบ้านน้องฟัน <coughs> มารถน้องมาชนมาตั้งกัน มาพลิกมาประตูได้เปลี่ยนไป กลับบ้านไม่มีครับนะไม่มีค่าใช้จ่ายได้ทั้งสิ้นกับกลับบ้านทันทีแต่เราไปโดยเรามั่นใจอยู่แล้วว่าเราหน้าไม่ชน ประตูไม่เปลี่ยน ประตูล่างไม่เปลี่ยนฝาท้ายไม่เปลี่ยนกระบะเดิมแต่ซี่ทำต่างกันเราก็แจ้งไปเลยในนี่แล้วนะ
ครับ
วันนี้ผม
ครับ
ลากันก่อนแล้วสวัสดีครับ